อ่าสบายดีทุกคนนะมื้อนี้ก็สิให้ทุกคนมาเบิ่งชีวิตบ้านๆของข้อยเองเนาะหลังจากที่ไปเลาะล่องๆมาเนาะทุกคน แล้วก็มาอยู่บ้านตัวนี้ก็จะเป็นผลงานระยะสองเดือนเนาะที่ได้ซื้อเป็ดมาเลี้ยงเนาะที่จริงก็อยากเลี้ยงแต่โดนแล้วแต่ว่า เนื่องจากว่าฐานะครอบครัวเรายุ่งยากเนาะบ่ได้มีพื้นที่อยู่เป็นตัวเป็นตนคือคนอื่น มีอุปสรรคหลายอย่างเนาะเจอปัญหามาโอ้บ่แม่นของน้อยนะทุกคน หลังจากที่เรามาอยู่บ้าน แล้วก็ตั้งใจซื้อมาเลี้ยงที่จริงก็อยากเลี้ยงหลายกว่านี้เนาะแต่ว่าพื้นที่มันน้อย แล้วก็เราซื้อประมาณห้าสิบโตเนาะโตตั้งแต่น้อยๆหาก็ออกได้แต่ห้ามื้อเนาะแต่ว่าตายสิบปลายโตแต่มันก็รอดมาได้ส่ำนี้เราก็ดีใจสุดแล้วเนาะถึงว่าสิบ่มีงัวมีควายเลี้ยงคือคนอื่นเนาะแต่ว่าตามงบเราตามฐานะเราส่ำนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วเนาะทุกคน ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมมาเบิ่งเนาะแล้วก็อยากถามถึงทุกคนเนาะผู้ใดมักแด่ชีวิตแบบบ้านๆน้อยๆแต่มีความอบอุ่นเนาะแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกได้เด้อว่าผู้ใดแด่มักชีวิตแบบนี้เนาะอยู่แบบพอเพียง